อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับอ่ะวันนี้มาสาธิตวิธีการเปิดไวน์นะครับเพิ่งซื้อมาจากทางเหนือนะครับ แต่ว่าเปิดไม่เป็นนะครับ ก็เลยได้ดูทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เลยได้ซื้อตัวนี้มานะครับ ตัวที่เปิดไวน์โดยเฉพาะเลยนะครับ แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ วิธีการเปิดไวน์นะครับ ก็ เปิดในตรงนี้ก่อนนะครับ เปิดฝามันออกก่อน อ่ะอ่ะตอนเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยจะมีปัญหาครับ จะมีปัญหาแน่นอน เราไม่มีที่เปิด เราต้องซื้อตัวนี้มานะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ สาธิต เราเจาะตรงกลางครับ เอาตรงนี้เจาะตรงกลางเลยนะครับ เจาะตรงกลางแล้วก็หมุนนะครับ
เออ
หมุนเข้าไปนะครับ หมุนเข้าไป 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 หมุนเข้าไป
ตัวนั้นมันอยู่ย้อนลง
อ่ะ ตอนนี้เราเข้ามาแล้วครับ หมุนแล้ว อ่ะ ขั้นตอนต่อไปเปิดครับ เปิด เปิดง่ายๆครับ อย่างนี้ครับ ดึง อ่ะ สังเกตดูนะครับ สังเกตดูนะ ขึ้นมาแล้ว ดึง อ่ะ ดึง อ่ะ ง่ายแป๊บเดียวครับ อ่ะ โอเคเนาะ ของไม่แพงเท่าไหร่ ของดีมีคุณภาพแข็งแกร่งแข็งแรงสวัสดีครับ